มื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ทุ่งนาทุ่งนานะครับ บานี้มันสิถึงฤดูกาล ใกล้ที่ปลาจะลงห้วยแล้วเนาะ ปลาสิลงห้วยฝนตกมาปุ๊บนี่มันก็สิมีปลาลงห้วยเนาะ พอมันสิลงห้วยปุ๊บเพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดต้อนครับเพิ่นเอิ้นว่าต้อนเอิ้นลีเอิ้นลีเอิ้นต้อนครับอันนี้ พูดอะปลาโดดโอ้ปลาสูดโดด นี่แหละบัดเทคนิคก็คือเฮ็ดจังซี่แหละครับพอปลามันลงปุ๊บพูดแล้วมองมองไปเอาปลา นะครับ เนี่ย บางเทื่อปลาปลาซิวมัน ตกข้างข้างนอกครับนี่ ตกข้างข้างนอก ปลาหลายครับ อันนี้คือ บ้านนาค่ำนะครับ ตำบลโคกก่องอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ สถานที่ นี่คือที่นา ให้ลาฝนตกแห้งๆน้ำมันก็สิมาสิครับ พอน้ำมาปุ๊บก็ ลัดเอาป่า คือวิธีการเห็นนะครับเนาะ อันนี้เพื่อป้องกันน้ำล้นครับนะครับ ใส่ ผ้าแยง หรือ คนภาคกลางกลางเพิ่นเรียกว่ามุ้งฟ้าป่ะ มุ้งฟ้า อู้ทางพุ่นสิมีคนตึกสะดุ้งครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง นะ ครับมีคนตึกสะดุ้งอยู่คน ห่วยว่าเป็นคนเดียวบ่แม่นตัวสามคนตัวนั่นน่ะ โหดแล้วโหดแล้ว คนตึกสะดุ้งครับอยู่พุ่นครับ ถ้าบ่ซูมเขาก็สิบ่เห็นเนาะมันไกล สวัสดีครับ เฮ็ดอีหยังครับ
แอมปลาแอมปลา
เอาว่าเป็นแอบแยง
แอมหมอปลา
ให้มาปลาป่ะ โอ้เซียนนะครับนี่เซียน เซียนใหญ่เพิ่น ปีไก่นี่ได้หลายครับ ปีไก่มีคนแซวว่าย่องตะพอเฒ่าลงน้ำมาสั่น เจ้าของบ่ลงมาสั่น <laughs> นี่เด้ <laughs> นี่เด้คนลงน้ำ <laughs> ครับ สุดยอดนะครับเซียนพ่อเดือง ประจำหมู่บ้านนะครับ โอ้เพิ่นตึกสะดุ้งสิได้อยู่เด้เนาะ
ได้อยู่
แต่ว่า
น้ำจากบกแล้ว เช้านี่เมื่อคืนนี่สิน้ำแถวนี้
มื้อมื้อเช้าได้ยามปลาบ่พ่อ
กระยำเมื่อเนี่ย
เด้ โอ้
แล้ว ได้ปลุกเราเงินสองสามร้อยยังพอเอาให้มึงเช้านี่
มื้อเช้านี่หั่น
อืม
ขายไปเงินสองสามร้อยอยู่บ่ติโอ้ นะครับผม วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนา สวยงามครับ อยู่กันแบบธรรมชาติครับ เมื่อนี้บรรยากาศดีดี สุดยอดเลย